นมัสการค่ะพระ
นมัสการค
สาธุ
อาจาร่ย์
ะ
สาธุสาธุ
มาตามโค้งสุดท้ายแหละอาจารย์
อ๋อฝันว่าเรียกฝัน
โอ้ย
ฝันว่าอั่น
ฝันแล้วบอกค่ะนี่ของตะเว้านี่
ฝันแล้วดิ
เดี๋ยว
สิสิเว้าสิเว้าความฝันให้ฟังอ๋อก็
อ๋อ
อ๋อ
เตรียมเอาฝันว่าอั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่า ตอนนั้นอาจารย์ปล่อยเจ็ดสองกับแปดสองไว้
จ้า
แม่นเจ็ดสองแปดสองไว้ละ
แมันบ่ อู้มากเนี่ย
ขอทวนอันตองวดก่อนเนาะหา
ค่ะ
FC ลืมไปแล้วเพราะว่ามาตามตั้งแต่ตองวด
อืม
สองงวดจริง
ผลผ่านมาหลายมือแล้วนะคะ
ๆเลย
บ่อันนั้นเจ็ดสองกับแปดสองน่ะ
อืม
ให้เจ็ดสองกับแปด
ฝันว่าฝันว่าอันใดก่อใจบุญ
โอ้ยคือลืมแล้ว
อ่าน
อาจารย์
ฝัน
ฝัน
ฝันว่างไหน
ว่า
ฝันว่ามีผู้เฒ่าเอาปิ้งปลามาให้คู่คู่ห
มีคนเอา จ้า
อ๋อ
นึงอะละ
อ่า
ค่ะ แมนแมนแมนค่ะ
นั่นละจำอันละบัดนี้เอาทุเทียคือเอามาให้เป็นเป็นเหียบ
จ้า
นะบัดนี้
หีบเป็นหีบ
เป็น
เป็นเหียบ
ที่อาจารย์ว่า
หีบ
บัดนี้คือบัดนี้คือเอามาให้คู่หนึงนั่น
ค่ะ
นั่นละก็คู่หนึงกับปลาปลาสองตัวเนาะ
อาจารย์ก็เลยตีให้เจ็ดสองกับแปดสอง
เจ็ดสองกับแปดสอง
จ้า
อืม
บัดนี้
อันนี้ฟันอีกแล้ว ฟันล่าสุดบ่อาจารย์
ฝันล่าสุดวางวันกุน
ค่ะ วันโกนเนาะ
เสียงสองตัวนี้กับฝันว่าได้จับปลาอีกเด้
นั่นมันแมันถึกแล้วบ่อาจารย์
อืม
จานแม่นบ่
เสียงเจ็ดสองแปดสองนี่บ่
แม่นตัวก็เพิ่มเพิ่มอีกเจ็ดแปดสองนะเลขสามตัว
อ่าที่มาของเจ็ดแปดสองคืออาจารย์ฟันวางเลยค่ะ
เจ็ด อืม ก็นี่ละฝันว่าจับปลานี่ละ
อ๋อจับปลา
กะกะตีกะตีอันอันพระเป็นเป็นเจ็ดเป็นแปดนะเจ็ดนะพระ
ตอนก็มีอยู่แล้วเนาะอ๋อมันก็จำตัวเดียวกันคือเก่า
ก็เลยเจ็ด เจ็ดแปดสองนะ นั่นน่ะตัวเดียวกัน
อื
มันก็เพิ่มใส่เจ็ดแปดสองมาค่ะสามตัว
ม
นั่นล่ะมานี่ก็ควบฝันวันโกนนั่นฝันวางเสียก็ให้ฟัง
ค่ะ
จ้า
แม่ออกเพิ่นจังมาใช้บ่รู้เนาะเพิ่นไปม่วนก็ไปขึ้นเฮียนบ้านใหม่ก็จังปีใหม่นี่ล่ะ
ค่ะ
บัดนี้มายามมื้อเช้าอั่นมามาม่วนก็คือคือจังอั่นพวกเฮานี่ธรรมดาเนาะ
ค่ะ
บัดนี้ไปฮอดไปฮอดบ้านเพิ่นแล้วเราประมาณตัวนั้นล่ะไปนั่งเห็นไปเห็นชุดขาวบัดนี้ชุดขาวชุดดำนั่งก้มหน้าเด้แหม
เห็นคนใส่สุดขาวก็สุดดำ
ชุดดำแต่อยู่เต็มอยู่เฮียนอยู่บัดนี้
เฮี้ยนเฮี้ยนอาจารย์นะบ่ค่ะ
บ่เฮียนเฮียนเพิ่นนี่เฮียนผู้ใดไม่ออกไปม่วนน่ะนะ
โอ้ที่ที่ที่ม่นไป
ที่ในความฝันเราไปม่วนไปบัดนี้เราไปไสก็มีแต่น้ำน้ำเต็มเฮียนอยู่เฮียนเฮียนซั่นหนึงนะ
ค่ะ
อืม
บัดนี้ไฟก็เต็มว่าอยู่เอ้าไม่ออกน้ำคือท่วมเฮียนแท้ๆบ่ย้านไฟช็อตพระบ่ว่าซั่นเอาจังซี่เด้อผมสิได้ไปทางหน้าอยู่
ค่ะ
ผมบ่ให้ผมสิให้พรเข้าหนึงแล้วผมก็สิไปทางหน้าอยู่บัดนี้ในความฝันนี่รถขี่รถน้องสาวเด้อ
รถน้องสาว
รถนี่นั่งนั่งแว่บ่เคยฝันเกี่ยวรถแกเด้อ
โอ้โหจากดิวันนี้ยังได้ป้ายทะเบียนเราอยู่
ไฟทะเบียน368จำได้
สามหกแปด
สามหกแปด
368บานี้ขี่คันนั้นละในความฝันได้ขี่รถน้องสาวไปนะยืม
อ๋อ ค่ะ
ไปจอดไว้บ่พอชั่วโมงจอดไว้บ่เข้าบัดนี้ เขาว่าลักเอาไปบัดนี้
เอา
หือ
เขาลักรถที่อั่นที่อั่นที่ปูเนี่ยครับไปนะ
ค่ะ
จ้า
บาดนี้เขาเลยเอาคันใหม่มามาเปลี่ยนให้
ค่ะ
คันนั้นน่ะคันเก่าๆเด้ไม่ไม่ที่เอ็กรุ่นเก่าแต่จำทะเบียนก็คือกัน ทะเบียนมันก็เก้าหกเจ็ดเนี่ยล่ะ
เอา
ทะเบียนเก่าพร้อม
ทะเบียนเก่า
เอ้า
รถรถก็เก่า
อันนี้มันหนึ่งขั้นนั้นมันสามหกแปด
คันของอันนั้นสามหกแปดมันเอาคันใหม่ไปนะ
โอ้ โอ้จ้าจ้า
มันเอาคันเก่ามาถิ่มไว้ให้คือ แม่นี่เอาคันใหม่ไปน้องน้องสิบ่แจ้งความจับบ่น้อ
โอ้หกเจ็ดเก้าอยู่ดีบ่เก้าหกเจ็ดบ่ปูขั้นใหม่
เก้าเก้าหกเจ็ดเออ ที่เขามาเปลี่ยนให้นะเขาเอาคันใหม่ไป เขาเอาคันเก่ามาถิ่มไว้ แต่ป้ายทะเบียนมันเก้าหกเจ็ด
เก้าหกเจ็ด
อืมอันนี้ขั้นใหม่
ห่วย
อืม
บ่แม่นสิมาหกเจ็ดอีหลีบ่
ก็จังว่าหกเจ็ดเก้าเจ็ดตัวนี้วินนี่นี่
อืม อืม
จ้า
นั่นละ
เพราะว่าอ่าสามหกแปดเขาลักไปแล้ว เขาเอาอันโตใหม่มาคืนเด้บัดนี้เขาเอา
แล้วไปแล้ว นะ
แม่น
คันใหม่มาคืน
นั่นละไม่ที่เอกรุ่นเก่า
จ้า
จำทะเบียนนั่นละเก้าหกเจ็ด
ค่ะ นั่น
อื
โมเมนต์จะว่าหกตูดบ่
ม
เออ
บู๊ย
เบิ่งคักๆกับหกตัวนี่นั่น
หกตัว
จ้ารางวัลที่หนึ่งเลยบ่จ้าพระ
มันอะไรเห็นบ่
ที่แรกสามหกแปด
อาจารย์
นั่นละไปรถ
ขั้นใหม่เอามาเปลี่ยนเป็นสามหกคิดว่าเก้าหกเจ็ดนี่แหละไปเพิ่นเอามาให้เพิ่นเอาขั้นนี้ไป
จ้า
เราเขาขั้นไม้ไปนะเพิ่นลักไปบัดนี้เอาขั้นเก่ามาขั้นเก่ามาให้ก็ขั้นเก่าก็เก้าหกเจ็ด
เนาะ ค่ะ
อ
อืม
รุ่นืเก่านี่ไม่ที่เอกรุ่นเก่า
ม
ไมตี้เอ็กค่ะ
แม่นี่ในในความฝันจน
แต่หายากดิเดี๋ยวนี้อาจารย์หายากแล้วรถรุ่นนี้
จ้า
จนจนหุ่มเมียกันว่าจนเหี่ยถ่วมเนาะแม่ตื่นยังบ่ซ้อเลยไปอั่นเลยโทรไปบอกกัน บอกน้องนะ
จ้ะ
อ้ายฝันเกี่ยวรถเด้อมื้อคืนอ้ายฝันว่าให้ขี่รถน้องไปซื้อรถทะเบียนไว้เด้อมันมันให้โชคดีดีเด้อรถคันนี้
อืม
อืม
งวดวางสองกันวางทิ้งเดียวแกก็ถือนำอยู่ถือแกป้ายรถแกน่ะ368นั่นล่ะไว้ป้ายทะเบียน
ค่ะ อาจารย์วันนี้เดียวเด้อค่ะเพื่อนยินข่าวว่ามื้อนั้นปล่อยเลขเล่าเข้าแปดห้า
แม่น85
มื้อนี้บ่มีบ่ค่ะเลขเล่า
มีนี่เด้เขียนไว้อยู่นี่
โอ้มื้อนี้มีแถมเลขลาวพร้อม
ลาวฮานอย820ไหมนี่
เซ่เด้อ โอ้เนี่ย
เนี่ยเทิงๆนี่แต่ว่าทั้งใต้มัน
เน้นไปที่แปดสองแปดศูนย์สองศูนย์
อืม อ่า
เจ็ดศูนย์แม่นบ่จ้ะ
แม่น
อ๋อ
โอ้อันอันนี้คือรัฐบาลไทยที่อาจารย์ฟัน
นี่รัฐบาลนี่ละ
สามหกอ๋อ
ที่แยกกันแล้วเนี่ย
เลขตัวเดียวกันที่เฮาไทย
เดียวกัน
แล้วอันนี้มาจากไสในค่ะห้าเก้าสี่เนี่ย
เอาฮานอยมือเอื้อนสิปล่อยมือเอื้อนมันนี่ละ
โอ้เฮ็ดฮานอยไว้แล้ว
เนาะ
เฮ็ดได้น้อยไปแล้ว
เพราะว่าออกไปแล้วนะฮานอยเนาะ
แม่นแม่นจ้ะ
นี่เดี๋ยวมันออกไปแล้วนี่967นี่แม่น
อ๋อผู้ใดมักเล่าก็แปดสองศูนย์ค่ะ ตัดเอาแน่นั่นล่ะ
820
อืม
แต่ก็จะมีเจ็ดสี่เจ็ดศูนย์หนึ่งศูหนึ่งศูนย์สามสองมาอาจารย์
สามสองสิบก็ออกไปแล้ว
อืม
อืม
สิบออกลอยมาค่ะ
สิบออกลาวสตาร์แล้ว
โอ้โมโหดิอหย่างคือเล่าอหย่าง
นี่ล่ะ มันจะออกวันเดียวอยู่นี่ล่ะมันจะออกอยู่นี่ล่ะแปดศูนย์ละบ่แรง
น่าจะคล้ายๆแบบหุ้นนี่ล่ะ ออกอยู่เรื่อยๆอิหยังซี้นะคะ
มัน มันออก
วันนี้วันนี้อาจารย์มักตัวอะไรเป็นพิเศษค่ะนะ
แม่นอยู่ อันนั้นเด้อ
เนี่ย
สามตัวนั่นเด้อเลขไม้ล่าสุดแล้วนั่นน่ะ
เนี่ย อ๋อเก้าหก
อืม
เก้าหกเจ็ดให้ให้เขาเจ้าแยกเอา
เจ็ดเนี่ย ซื้อได้บ่เนาะคือดัง
อืม เอาบัดนี้อั่นพระอาจารย์หนูขอถามแหน่บ้านหลังนั้นน่ะบ้านเลขที่หยังเกาะ
เดี๋ยวดิหุ่ง บ่รู้บ่เห็นบ่จำว่านาที บ่ได้
อ๋อ
โอ้
มีแต่เห็นเข้าไปมีแต่น้ำเต็มเลย
มีแต่น้ำ สิบ่มีหนึ่งบอกว่าเนี่ย
น้ำท่วม
จ้าบ่แม่นสิมีหนึ่งบ่ถ้า
อาจารย์
ก็บ่รู้คือ
ฝันเห็นน้ำสิ
น้ำ
กันอืม
เป็นหนึ่งโลดดิ
คือสิเอาหนึ่งมาใส่แทน
ก็บ่รู้กันนี่นั่น เจ็ด
หนึ่งเก้าหกเจ็ดบ่
เจ็ดกับหนึ่งก็ตัวเดียว
อ๋อ
เจ็ดกับหนึ่งก็ตัวเดียวกันนี่
อ
เออแมน
นี่
๋อ
แมนแมน
มันมีอยู่แล้วหนึ่งกับเจ็ดน่ะ
แม่นแม่นจ้า จ้า
แมน
หนึ่งหกเจ็ดหรือไหนก็ได้
จ้า
ค่ะ
เพราะว่าน้ำเดียวไปน้ำเต็มอยู่บัดนี้
อืม
ก็เจ้าก็ใส่ชุดดำบ่อันบ่อันเฮ้ยจังซี่เด้แล้วก้มหน้าจังซี่ก้มหน้าเบิดเลย
ก้มหน้า นี่อยู่ลงล่างก้มหน้า
อืม
ก้มหน้าเนาะ
แต่ว่า เออ
เห็นว่าซั่นน่ะ
ก้มหน้าจังซี่ล่ะเอ้าเฮ้ยเพิ่นคือก้มหน้าจังซี่ว่าซั่นเต้ายามเต้ายามไปม่วนนี่สิเป็นเป็นคนธรรมดาใส่ชุดธรรมดาเฮา
ค่ะ เออพอเฮามาแล้วนางก้มหน้าทั้งสุดดำสุดขาว
นั่งก้มหน้าใส่ชุดดำชุดขาวเต็มมีแต่ผู้เฒ่าแหมนี่
ผู้เฒ่าก็บอกว่าเก่าแล้วนี่นะ
อื
ยังไงขนาดเลยเด้
ม
มันสิเก่าหนึ่งวะน้ำท่วม่
นั นน่ะ
นั่น
เอากันแล้วแต่
เขาแถวเจ้าของนี่
เตะเข้าโกเจ้าของและดิ
มันมันซื้อรถบ่มันมันซื้อรถบ่เขาเจ้าลงหลายหลายเนี่ย
ซื้อแล้ว มักคือหยังนี่เนาะเก่าหนึ่งเจ็ดสองเหมือน
อืม
7282นี่ย้านเขาเจ้าก็ว่าเน้นเน้นล่างว่าซั่น
แปนแปดสองแปดน่ะเป็น
แม่น
นี่ล่ะ
ล่างเลขก็เจ็ดสองอาจารย์
ก็เจ้าอันเอาคือเอาคือเอากันกับเลขคือกันกับเลขวัดเพื่อนเนาะ
โอ้โห
ฐานต้นก็ได้842แม่นบ่
โอ้
นั่นน่ะ
อืม
ออกแล้วเนาะ
82
แปดสองสี่สองสี่สองมันดังอาจารย์
แม่นอยู่เลขติดซี
มันซื้อได้บ่เลขติดซีเขาเจะบ่ค่อยอยากนั้น
ดังทุกโตเลยจ้ะ
ค่ะ
ติด4ก็บ่มันสิออก82ซั่นเนาะ
เนี่ย
ถ้ามาอีหลีก็คือได้บ่เต็มบาทเต็มหน่วยหั้นแหล้วเนาะ
เนี่ย
จ้ะ
มันคือจังปล่อยไปงวดเมื่อกี้785นะ มันบ่ออกอัน
ค่ะไปออกเลขแล้ว
มันบอกมันบอกเลขใหญ่ความนี่บาดนี้มันออกเลขลาวอีก
ออกเลขเล่าอีกเนาะเออเออเมื่อ
อืม
อืม
นั้นน่ะ
จำได้บ่
แม่นแม่น
ออกห้าอ่ะห้าแปดก็
785
จ้ะ
เพิ่นมันนำเอาเนาะอันปล่อย7ว่าที่ว่าได้ได้ปลาแล้วผู้เฒ่าแล้วเปียกปลาให้แล้วที่ตี
วัดวัดวัด ค่ะ
จ้ะ
785มันบ่ออกนำก้นวันที่ที่16นี่เนาะนั่นล่ะ785 3ตัวตรงเลย
เออวันนี้หันมาที่อาจารย์ปล่อยอะ
มันสิมาตัวนี้ล่ะ
เนาะ
บ่
กันใหม่กันเก่า
นั่นล่ะเก่าคือกันใหม่
เพราะว่าถือแล้วนะนี่ก็สิถือตัวใด
ถือโลดแต่บ่บ่ซื้อดอก ไป
ฟันแค่นี้เห็นบ่อาจารย์
ฝันแค่ที่ว่าพูดนี่ล่ะแต่
แต่อาจารย์เคยก่อนวันหวยออกสิอาจารย์เคยฝันบ่คะ
ฝันแล้วก็อยู่เลยบ่ฝันเลย
บ่บ่ฝันอีก
อืมคันแม่นเลขนี่
อ่าก็คือฝันสองเที่ยเนาะ
ฝันสองเที่ยก็เซาเลย
ค่ะแต่ละงวดนี่ฮะได้ก็ฝันงวดเดียว
บ่ฝันเลย อืม
เพราะว่าถูกแล้ว
อืม
ถูกแล้ว
ถูกก็ถูกบ่ถูกคือเอาใหม่
อืม
ค่ะ
ก็มีเขามีบุญเนาะโอ้
ค่ะค่ะ
ทั่วล่ะบ่เก็ต2กับ82ล่ะเลขล่างอีหลี
อื
มั่นใจเนาะอาจารย์เนาะ
มั่นใจ
ม
อืม
อืม
อีหลีหนูก็ยังว่ามาหนาจะเป็นลางว่าหนูซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วว่าเขาข้างเจ้าของ
นั่นล่ะ ถูกเด้อถูก
หนูซื้อสองเจ็ดแล้วก็สองแปด
อืมเลขรถบ่
โอ้ ไอ
ค่ะ
ซื้อก็ซื้อน้ำมาถวายเพิ่นแหน่เด้ออั่นยามมาคันสิว่า
ไม่ซื้อปลาทูพุ่นแล้วเจ็ดสอง
ซื้อซื้อวัตถุมาให้เพิ่นแหน่จะซื้อมาม่า <laughs> เขาเจ้าก็สิว่าซื้อมาม่าไม่พายมัน มันมีไข่อะหรือมันไข่ออกแล้วเด้
เต้างับน่ะบ่ค่ะ
เอาหน่วยหนึ่งแล้วมันปลูกไว้นั่น
ใครมันเป็นจังไดอาจารย์
ไข่ก็จังไข่อั่นไข่มุกนะ
เอาให้เส้นซองสรุปเลขตัวบัดนี้
อืม
เดี๋ยวเขาจังโชว์
คำเขาคำเขาตี
ยุ่งสิตัดแล้ว
เมื่ออาจารย์ถือบ่
เราจะถือให้ทีเดียว
จ้ะ
อาจารย์ถือเนาะ
วางวางไว้วางไว้
ค่ะ
มาแน่นะครับเจ็ดสองแปดสองล่าง
เฮ้ยเอาอาจารย์
อื ม
เด้อ
ว่างไว้นะรัดนุจึงเอาอาจารย์ยกขึ้นว่าสั้น โอเค นั่นแหละค่ะ ให้อาจารย์ถือให้รถมันจังไม่ได้แปะ
คัน คันเขาเจ้าอั่น คันเขาเจ้าเพิ่นมักกันมักกันมันก็เพิ่นก็แยกเอาก็ได้ในในสามตัวเก้าหกเจ็ด
อืมได้หนูมักเจ็ดสองตอนนี้สูงเลยนี่
อันนี้เป็นโค้งสุดท้ายแล้วเนาะจ้าพระอาจารย์
ครับของสุดท้าย
นะ
มื้ออื่นก็แม่นออกแล้วมื้ออื่นมื้ออื่นก็ได้เฮดอก
ค่ะ
สรุปตัวเลขนะคะของอาจารย์นิรุตในงวดวันที่ 30 ธันวาคม 256 นะคะ ฝันตองวดเนาะพระอาจารย์ตีได้ 72 กับ 82 คุณบอกคุณแม่มานี้ส่วน 782 นี่ พระอาจารย์เอา 72 กับ 82 ไปเสี่ยงฝันอยู่แม่นบ่จ้ะถ้าหนูฟังบ่ผิด
ฝัน
แม่น
แม่นบ่
ฝันฝัน
เราได้จับป่าอีก
แล้วก็ได้จับป่า
ได้จับปลาอีก
จ้า
อ่าก็เลยเอาเก็ดใส่
จ้าพระอาจารย์ก็ได้ตีเป็น 782 นะคะ
เจ็ดแปดสอง
บัดนี้อ่าฝันเกี่ยวกับรถนี่ขึ้นใดก็จ้ะ
อ๋ออาจารย์ยังมานำ
วันโกน
วันโกนนะคะ
วันวันโกนสิบสี่คำ
จ้า
คัน
อ๋อ
คันมันฝันอันวันโกนนี่แม่นอีหลีเด้
แม่นโลด
จ้า
แม่นแม่นอีหลี
อืม
แต่หลังวันวันศีลมานี่อยู่แล้วเลข
ขี่รถคันหนึ่งไปเนาะป้ายทะเบียน
เนี่ย
368 นะคะ
สามหกแปด
บัดนี้จอดรถไว้นะคะ มีคนมาขโมยรถป้ายทะเบียน 368 ไป แต่ว่าเอาคันใหม่มาขึ้นนะคะ ก็คือเป็นป้าย 967ว่าสั่นโอ้ย ส่วนตัวพระอาจารย์นะคะ คิดว่าสิเป็น 967 นี่ล่ะ ชอบส่วนตัวคิดว่าแมนคักๆนะคะเอา
ค่ะ
FC ก็ลองพิจารณาเบิ่งนะคะ เป็นเพียงแนวทางเนาะชอบก็จัดขัดก็ผ่านเหมือนเดิมนะคะอ่าแคปหน้าจอไว้ได้เลยค่ะ
อะไรยุ่งกันอะไร
ตัวเลขบ่หลายชัดเจน
ยุ่งหลายมาคำเนี่ย
ชัดเจน
นะคะ
ว่าอยู่เอา
มันเป็นยุ่งเลยที่มัดกัดเต็มเลยนี่
มันไม่ใช่ มันอยู่ มัดมันพุ่นอยู่นี่บ่มีดอก
มีโพด
เอาสำหรับมื้อนี้กาสิขอรบกวนพระอาจารย์ซ้ำนี้เนาะมันกะค่ำแล้วเนาะจะได้พระอาจารย์จะได้พักผ่อนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อ่า
สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณพระอาจารย์ค่ะ ขอบคุณค่
สาธุสาธุสาธุ
ขอบคุณค่ะ
ะ
สาธุ